ณกลางผืนน้ำสีครามที่ไร้สิ้นสุด มีเกาะแก้วลอยเด่นเป็นสง่าอยู่เหนือน่านฟ้า เกาะแห่งนี้ไม่ใช่เพียงเกาะธรรมดา หากแต่เป็นวิมานของมณีเมขลา เทพธิดาแห่งท้องทะเลและท้องฟ้าผู้เลื่องชื่อ เรื่องราวของนางไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงเพราะความงดงามเลอโฉม แต่ยังเพราะดวงแก้ววิเศษที่นางครอบครองไว้ แก้วมณี หรือแก้วเมขลานี้ไม่ใช่เพียงอัญมณีธรรมดา หากเป็นแหล่งรวมพลังแห่งสายฟ้าและมหาสมุทรที่หลับไหลรอการตื่นขึ้น เมขลาเป็นเทพธิดาที่รักสงบ นางชอบท่องไปในท้องทะเลลึก เพื่อพูดคุยกับเหล่าสัตว์ใต้น้ำ และมักจะเล่นกับฝูงปลาโลมาเป็นนิจ แต่วันหนึ่ง พลังแห่งดวงแก้วได้ทำให้ความสงบของนางต้องสั่นคลอน
แก้วมณีนั้นมีพลังที่น่าหวาดหวั่นแต่มันก็งดงามเสียจนข้าไม่อาจละสายตาได้ เสียงทุ้มต่ำดังกังวานขึ้นเหนือผืนน้ำ สายลมและคลื่นทะเลพลันสงบนิ่ง เสียงนั้นมาจาก รามสูร ยักษ์ร้ายผู้มีฤทธิเดช ผู้ครองท่อนขวานเพชรคู่กายที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่ง รามสูรมีร่างกำยำผิวคล้ำดุจเลือดกล้า ดวงตาเป็นประกายสีแดงก่ำ ราวถ่านไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า เขาไม่ใช่เพียงยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล แต่ยังเป็นผู้ที่มีความโลภเป็นพื้นฐานจิตใจ เขาต้องการครอบครองแก้วมณีเพื่อพลังอำนาจที่ไร้เทียมทาน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเมขลาได้สัมผัสถึงคลื่นพลังชั่วร้ายที่กำลังแผ่ซ่านเข้ามาใกล้เกาะแก้ว นางชะเง้อหน้ามองลงไปเบื้องล่าง เห็นยักษ์ร่างใหญ่กำลังเหาะมาด้วยความรวดเร็ว ข้าจะต้องเก็บแก้วมณีให้พ้นจากเงื้อมมือของมัน นางรำพึงกับตัวเองด้วยความตื่นตระหนก พลางใช้ผ้าคลุมกายซ่อนดวงแก้วไว้ข้างใน แล้วบินหลบหนีไปบนก้อนเมฆอย่างรวดเร็ว
เมขลา จงหยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าไม่มีทางหนีข้าพ้นหรอก รามสูรคำรามก้องฟ้า เสียงของเขาดังไปทั่วทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ เขารีบเหาะตามเมขลาไปอย่างไม่ลดละ ดวงตาของเขาลุกโชนไปด้วยความโกรธเกรี้ยว และแรงปรารถนาที่จะแย่งชิงสิ่งวิเศษนั้นมาเป็นของตน ในขณะเดียวกัน บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ผู้ทรงเป็นใหญ่ก็สัมผัสได้ถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงส่งเทพบุตรวชิรปาณี ผู้พิทักษ์สายฟ้าให้ลงไปสังเกตการณ์ วชิรปาณีคือเทพหนุ่มผู้มีจิตใจเมตตา มีผิวพรรณผ่องใส และแววตาที่เต็มไปด้วยความสงบ เขามองเห็นการไล่ล่าที่กำลังเกิดขึ้น และรู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การแย่งชิงแก้วมณี หากแต่เป็นบททดสอบครั้งสำคัญของเมขลาเอง ท่านพี่วชิรปาณี โปรดช่วยข้าด้วย เมขลาตะโกนขอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นเทพหนุ่มบินลงมาใกล้ๆ วชิรปาณีเพียงแต่ยิ้มบางๆและพยักหน้าให้ เจ้าจะต้องผ่านบททดสอบนี้ด้วยตัวของเจ้าเอง เมขลา เขากล่าวเบาๆ แต่ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นราวกับปลอบโยน เมขลาที่กำลังตื่นตระหนก ก็พลันมีสติขึ้นมา ในห้วงเวลาที่กำลังไล่ล่ากันอย่างดุเดือด เมขลาก็ได้ค้นพบปมรองบางอย่างในจิตใจของนางเอง นางรู้สึกว่าตนเองไม่ได้เป็นเพียงเทพธิดาผู้อ่อนแอที่ต้องคอยวิ่งหนีอยู่เสมอไป หากข้ายังคงวิ่งหนีอยู่แบบนี้ วันหนึ่งข้าก็จะต้องพ่ายแพ้ให้กับยักษ์ตนนี้อย่างแน่นอน นางคิดในใจ เมขลาจึงตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับรามสูรอย่างกล้าหาญ นางหยุดบินอย่างกระทันหัน แล้วชูดวงแก้วมณีขึ้นเหนือศีรษะ ให้สองแสงประกายเรืองรองไปทั่วท้องฟ้า แสงนั้นเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน จนทำให้ดวงตาของรามสูรพร่าเหลือนไปชั่วขณะ แสงแห่งแก้วมณี เจ้าไม่ควรปล่อยให้แสงนี้ส่องประกาย รามสูรคำรามอย่างขัดใจ เขารู้สึกไม่พอใจที่แสงจากแก้วมณีทำให้พลังอำนาจของเขาดูลดน้อยลงไป เขาจึงตัดสินใจพุ่งท่อนขวานเพชรไปที่เมขลาด้วยความโกรธเกรี้ยว เปรี้ยง ขวานเพชรพุ่งผ่านอากาศไปอย่างรวดเร็วราวกับอสนีบาต เมขลาใช้พลังจากดวงแก้วหลบหลีกได้อย่างเฉียดฉิว แสงจากดวงแก้วที่ถูกส่องออกมา ก็กลายเป็นแสงฟ้าแลบที่สว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า และเมื่อขวานของรามสูรแหวกอากาศผ่านไป ก็เกิดเป็นเสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง รามสูรได้ยอมแพ้ เขายังคงขว้างขวานอย่างต่อเนื่อง แต่เมขลาก็ใช้ดวงแก้วล่อและหลบหลีกไปได้อย่างคล่องแคล่วทุกครั้ง การไล่ล่าระหว่างแสงแห่งแก้วมณี และเสียงแห่งขวานเพชร จึงกลายเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มนุษย์ในโลกเบื้องล่างเรียกว่า ฟ้าแลบและฟ้าร้องนั่นเอง ในที่สุด รามสูรก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้ เขาตระหนักได้ว่าไม่ว่าเขาจะใช้พละกำลังมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถเอาชนะเมขลาได้ เขาไม่เพียงแต่ไม่สามารถแย่งชิงแก้วมณีได้เท่านั้น ทั้งยังรู้สึกว่าพลังของตนเองเริ่มลดน้อยลงไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแสงสว่างที่บริสุทธิ์ของดวงแก้ว เจ้าเป็นเทพธิดาที่น่ารำคาญจริงๆ รามสูรพึมพำอย่างหมดความอดทน ก่อนจะตัดสินใจบินหนีไปพร้อมกับความโกรธแค้นในใจที่ยากจะดับลง หลังจากที่รามสูรจากไป เมขลาที่เคยเป็นเทพธิดาผู้อ่อนโยนและรักสงบ ก็รู้สึกว่าตนเองเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง นางได้เรียนรู้ที่จะไม่วิ่งหนีจากปัญหา และรู้จักใช้พลังที่ตนเองมีอยู่ เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญ วชิรปาณีปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความภูมิใจ เจ้าผ่านบททดสอบแล้วเมขลา เขากล่าว เจ้าได้เรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่พละกำลังภายนอก หากแต่อยู่ที่ความกล้าหาญในจิตใจ เมขลากลับไปยังวิมานเกาะแก้วของนางอย่างสงบสุขอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นางไม่ได้เป็นเพียงเทพธิดาผู้ถือดวงแก้วอีกต่อไป นางกลายเป็นเทพธิดาผู้ปกป้องท้องทะเลและท้องฟ้า ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความมืดมิดทุกรูปแบบ ด้วยแสงสว่างแห่งดวงแก้วในมือ และเสียงฟ้าร้องก็ไม่ใช่เสียงแห่งความน่ากลัวอีกต่อไป หากแต่เป็นเสียงเตือนให้รามสูรรู้ว่า ไม่ควรกลับมาหาความวุ่นวายอีกเป็นครั้งที่สอง